ครับก็ขอสวัสดีนะครับก็มาวิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีนะครับอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์มาดูคู่เอกนะครับ เป็นคู่ชิงนะครับชิงชนะเลิศมวยรอบครับ ระหว่างฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะจะพบกับปราบพิภพเอราวัณ นะครับมาชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ ใครจะเป็นเสือตัวที่ ยี่สิบ นะครับ ก็มาดูทางด้านมุมแดงครับ ฉลามเสือ นายกเอท่าศาลานะครับชกสไตล์การชกก็ยืนมวยขวานะครับ รูปร่างก็สูงยาวอาวุธมวยครบเครื่องนะครับ เล่นฝีมือได้นะครับ เดินบุกเดินลุยดีนะครับ วงนอกมีแข้งมีหมัด นะครับมีแข้งมีหมัดวงในก็มีเข่ามีศอกก็ถือว่าน่ากลัวนะครับ เรื่องหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมนะครับ ยืนระยะก็มั่นคงก็มาดูทางด้านของปราบพิภพเอราวัณ นะครับ ปราบพิภพเอราวัณก็สไตล์การชกก็ยืนมวยซ้าย อาวุธมวยก็ครบเครื่องนะครับ ฝีมือ ไอ คิว เป็นเลิศนะครับ วงนอกมีแข้ง นะครับ แข้งซ้ายที่ออกได้รวดเร็วนะครับ และแม่นยำก็มีหมัดแย็บนะครับ หมัดชุด คอยสกัดอยู่เรื่อยๆนะครับ วงในก็มีกันเข่ามีเหลี่ยม มีหักเหลี่ยมนะครับ หัวจิตหัวใจก็ ดีนะครับ แล้วก็มาดูสามฟอร์มหลัง นะครับ ของทางด้านมุมแดงกันก่อนนะครับ ก็ชนะ เดโชเล็กนะครับ ชนะคะแนนเดโชเล็ก ชนะคะแนนดาบดำ ชนะคะแนนเพชรอ่าวไทย นะครับมาดูทางด้านมุมน้ำเงินครับ ปราบพิภพก็ชนะน็อกเดเดโชเล็กนะครับ ชนะคะแนนดาบดำ แล้วก็ชนะคะแนนฟ้าสยามนะครับ ก็คู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านปราบพิภพเอราวัณนะครับ ชนะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ